ว่า ตอนนี้ หลักที่เขากำลังเดินอยู่มหาอำนาจกำลังเดินอยู่ใช้หลักที่ชื่อว่าชาตินิยมโดยมีวาทกรรมที่ชื่อว่า American First หรือ American ต้องมาก่อนเปิดสามยุทธการสงครามไวรัสสงครามทางการค้าและสงครามอาวุธเปิดแค่นี้เขาเดินแค่นี้ มุ่งโจมตีจีนเป็นสำคัญเพื่อหวังผลชนะการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา นะครับที่เหลือก็เห็นเป็นปรากฏการณ์พอทำอะไรจีนไม่ได้จีนคราวนี้ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงอดทนมามากถึงเวลาออกกฎหมายความมั่นคงแล้วกวาดล้าง นะครับเมื่อวานนี้ทำมีการมหาวิทยาลัยต่างๆมีการไล่ออกอาจารย์ที่เป็นแกนนำในการปลุกนิสิตนักศึกษา นะครับไล่ออกจากมหาวิทยาลัยและตอนนี้ก็เริ่มดำเนินคดีนะครับกับกลุ่มแกนนำก่อนหน้านี้อีก โจโชหว่องฮะแกนนำร่มเหลืองซึ่งเป็นผู้ต้องหา <coughs> ในคดีความมั่นคงนะครับในฮ่องกง ปรากฏว่าก็สละ ตำแหน่งการเป็นแกนนำร่มเหลืองและยุติ การเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปไตยของเขาซึ่งได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกาและฝั่งอังกฤษโดยเรียกตัวเองว่าเป็นฝ่ายประชาธิปไตย การกวาดล้างครั้งนี้อย่างที่ผมเคยเรียนไว้นะครับว่าสุดท้ายประธานาธิบดีสีจิ้นผิงต้องใช้ยุทธวิธีนี้หลักนี้เรียกว่าอะไรหลักนี้เรียกว่านิติรัฐ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะครับรับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็คงจะหนีไม่พ้นเหตุการณ์เรื่องของโควิด สิบเก้า และสถานการณ์การกวาดล้างในฮ่องกง ไปดูในเชิงปรากฏการณ์ฮะญี่ปุ่นก็ปรากฏว่าก็เตรียมเปิด รับต่างชาติฮะร่วมธุรกิจในไทยสวนทางกับยอดโควิดที่กำลังพุ่งสูงขึ้น นะครับ ญี่ปุ่นเตรียมเปิดรับชาวต่างชาติที่อาศัยอยู่ในญี่ปุ่นกลับประเทศนะครับส่วนยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในกรุงโตเกียวยังพุ่งผู้ป่วยเพิ่มสูงขึ้นถึงสามร้อยราย สำนักข่าว เอ เอช เค นะครับรายงานว่า รัฐบาลญี่ปุ่นเตรียมให้ชาวต่างชาติที่รับการอนุญาตพำนักในประเทศญี่ปุ่นเดินทางเข้าประเทศได้ตั้งแต่วันที่ห้าสิงหาคมที่จะถึงนี้หลังจากที่ก่อนหน้านี้ญี่ปุ่นได้แบนชาวต่างชาติจำนวนหนึ่งร้อยสี่สิบหกประเทศ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ส่งผลให้ชาวต่างชาติเดินทางออกจากประเทศญี่ปุ่นนะครับก่อนการประกาศมาตรการล็อกดาวน์ไม่สามารถเดินทางกลับเข้าประเทศญี่ปุ่นได้อีก นะครับเบื้องต้นทางการก็อนุญาตให้ชาวต่างชาติที่มีสิทธิ์เข้า พำนักในประเทศเช่นนักศึกษาผู้ฝึกอบรมนะครับ พนักงานบริษัทที่เดินทางออกจากญี่ปุ่นเป็นการชั่วคราวกลับมาได้แต่ต้องผ่านการตรวจสอบโควิด สิบเก้า ขณะนักธุรกิจจากไทยและเวียดนาม ได้รับอนุญาตให้เดินทางเข้าญี่ปุ่นไปแล้วก่อนหน้านี้โดยคาดว่ามีชาวต่างชาติทยอยเดินทางเข้าในประเทศในเดือนสิงหาคมฮะเขาก็ยึดหลัก มาตรการของประเทศไทยที่เราทำมาแล้วนะครับเริ่มทำมาในยุทธการที่ชื่อว่าป้องปรามในเฟสที่หนึ่งปัจจุบันไทยเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับในการฟื้นโควิด สิบเก้า ได้องค์การอนามัยโลกชมเชยฮะ แล้วก็มีการจัดอันดับแล้วก็มีการนำมาทำสารคดีในประเทศไทยน่าเหลือเชื่อนะฮะประเทศไทยกลับเป็นอันดับหนึ่งของโลกในการแก้ไขปัญหาโควิด สิบเก้า องค์การยูนิเซฟนะครับเตือนเด็กกว่าแปดร้อยคนทั่วโลกมีสารตะกั่วในเลือดระดับอันตราย นะครับกลายเป็นภัยเงียบนะครับสำหรับสารตะกั่วที่ถูกพบอย่างมากในเด็กอยู่ในประเทศที่กำลังพัฒนาทั่วโลก องค์การยูนิเซฟนะครับได้มีการเปิดเผย รายงานที่ทำร่วมกับองค์การ Pure Earth นะครับ พบว่า <coughs> เด็กแปดร้อยล้านคนทั่วโลกคิดเป็นหนึ่งในสาม นะครับของโลกมีสารตะกั่ว อยู่ในเลือดมากกว่าห้าไมโครกรัมต่อหนึ่งมิลลิลิตรนะครับซึ่งเป็นระดับพิษระบบต่อมีผลต่อระบบประสาทและเป็นอันตรายต่อสมองเด็กๆจนไม่สามารถเยียวยาได้นะครับ ในปริมาณสารตะกั่วที่เพิ่มเพิ่มเพิ่มขึ้นมีผลต่อการพัฒนาการเรียนเรียนและการรับรู้ของเด็ก โดยรายงานระบุว่าเด็กที่รับสารตะกั่วในปริมาณดังกล่าวทำคะแนนวัดความฉลาดได้น้อยกว่าคนทั่วไป สามถึงห้า คะแนนนี่ก็เป็นปรากฏการณ์ที่ มีรายงานเชิงสถิติเกิดขึ้นมานะครับเหตุการณ์ ระทึกเกิดขึ้นทางเท้าแฝงฉุนคนเดินทางเข้าร่วมก็ปรากฏว่ายุบอย่างกระทันหัน นะครับ Life Week นะครับรายงานว่าคนเดินถนนสองรายทางตอนใต้ของจีนเนี่ย เกือบเอาชีวิตไม่รอดจู่ๆนะครับบางส่วนของทางเท้าก็พังคลืนลงมาดูดร่างของเขาลง สู่หลุมยุบนะครับ ภาพก็เป็นเหตุการณ์ที่ปรากฏบนสื่อสังคมออนไลน์ฮะก็น่าจะเกิดฝนตกหนักแล้วก็ดินทรุดในจีนก็เกิดน้ำท่วมในหลายพื้นที่นะครับเป็นท่วมหนักท่วมน้ำท่วมหนักนะครับจนประกาศสภาวะฉุกเฉิน สภาวะเศรษฐกิจราคาน้ำมันบวกนะครับหุ้นสหรัฐอเมริกาพุ่งขึ้นในขณะที่ทองคำเดินหน้าทุบสถิติสูงสุดจากคำแถลงของเฟด สำนักข่าว Market Watch นะครับกับสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าราคาน้ำมันปิดบวกนะครับพบคลังปิโตรเลียมคลังสำรอง นะครับของสหรัฐอเมริกาลดลงอย่างมากส่วน Wall Street ปิดบวกและทองคำทุบสถิติสูงสุด ตลอดกาลรอบใหม่จากคำแถลงของเฟดหลังจากเสร็จสิ้นการประชุมนะครับนี่ก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในเช่นกันนะในเชิงสถานการณ์ ในขณะที่เฟดก็มีการประชุมเตรียมมติ มีมติคงดอกเบี้ยย้ำจะคงต่อไปนะครับระดับต่ำจนกว่าเศรษฐกิจจะยืนหยัดรับมือโควิด สิบเก้า สำนักข่าว เอ เอฟ พี รายงานว่าธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกานะครับหรือเฟด ยังคงมีอัตราดอกเบี้ยต่ำใกล้ๆ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ พร้อมเน้นย้ำว่าเส้นทางของโควิด สิบเก้า นะครับมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจ นะครับด้วยจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในสหรัฐอเมริกาพุ่งสูงขึ้นต้องบ่งบอก บ่งชี้นะครับเพื่อให้เห็นว่าการฟื้นตัวกำลังหยุดชะงักนะครับทางคณะกรรมการนโยบายการเงินนะครับซึ่งตัดสินใจคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายนโยบายไว้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ตามความคาดหมายสาเหตุก็เกิดจากเขาต้องการให้มีการ ไปกู้ยืมเงิน เพื่อที่จะมาใช้ในการกระตุ้นเศรษฐกิจให้มากขึ้นการ ใช้วิธีการนะครับโดยการทำให้ดอกอัตราดอกเบี้ยการกู้ยืมต่ำเนี่ยก็หวังว่าจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจให้สูงขึ้นแต่คงยากนะเพราะต้นเหตุที่สำคัญ ที่ทำให้สภาวะเศรษฐกิจแย่ลงเพราะโควิด สิบเก้า ไม่ใช่เพราะอัตราดอกเบี้ยอัตราดอกเบี้ยเป็นอัตราส่วนหนึ่งเท่านั้นนะ สหรัฐกำลังเดินทางผิดนะโอกาสที่จะทำให้สภาวะเศรษฐกิจในสหรัฐอเมริกาโตขึ้นนั้นยาก นะครับในขณะฟิลิปปินส์นะครับก็มีการเชือดไก่ทิ้งเกือบ สามจุดเก้า หมื่นตัวหลังพบไข้หวัดนกระบาด สำนักข่าวรอยเตอร์นะครับรายงานว่ารัฐบาลฟิลิปปินส์นะครับสั่งเชือดไก่เกือบจำนวน สามหมื่นเก้าพัน ตัวในฟาร์มปีก ทางตอนใต้ของกรุงมะนิลานะครับเพื่อสกัดการแพร่ระบาดไข้หวัดนกหลังจากที่เกิดพบสัตว์ปีก นะครับติดเชื้อในจังหวัดใกล้เคียง เมื่อกว่า สี่ เดือนก่อนนะครับสำนักงานอุตสาหกรรมสัตว์นะครับสังกัดกระทรวงเกษตรฟิลิปปินส์นะครับพบสัตว์ปีกติดเชื้อไข้หวัดสายพันธุ์ใหม่หรือ เอช ไฟว์ เอ็น ซิก นะครับ ภายในฟาร์มไก่ แห่งหนึ่งที่เมืองซานหลุยจังหวัดบังกานะครับและได้มีการส่งทีมสัตวแพทย์และเจ้าที่ฉุกเฉิน นะครับฝ่ายสาธารณสุขสัตว์ ไปดำเนินการควบคุมอย่างรวดเร็วโดยมีการเชือดและทำลายสัตว์ปีกไว้แล้วทั้งสิ้นจำนวน สามหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยหนึ่ง ตัวเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจากอะไรหลังจากที่ประธานาธิบดีดูริโก ตูเตอร์เต้ ประกาศวางตัวเป็นกลางไม่เข้าร่วม กับสหรัฐอเมริกาในสงครามที่จ่อจะเกิดนะฮะใน เอเชียบูรพานะบริเวณทะเลจีนใต้นะครับที่สหรัฐอเมริกาวางกำลังจำนวน หนึ่งหมื่นสองพัน นาย นะครับมาตรึงกำลังที่บริเวณทะเลจีนใต้และทำการซ้อมรบพยายามจะเข้ายึด หมู่เกาะสแปรตลีย์ซึ่งเป็นแหล่งน้ำมันขนาดใหญ่ที่จีนทำการครอบครองอยู่ นะครับ โรดริโก ตูเตเต้ก็ปฏิเสธที่จะให้ใช้นะครับ ประเทศของเขาเป็นฐานทัพของสหรัฐอเมริกาไม่นานก็เกิดเหตุนี้ การแพร่ระบาด ไวรัสตัวใหม่ เอช ไฟว์ เอ็น ซิก เกิดขึ้น ในขณะที่สถานการณ์ที่น่าสนใจคือบราซิลนะครับเตรียมเปิดประเทศรับชาวต่างชาติแม้ยอดผู้ติดเชื้อโควิดรายวัน อย่างทุบสถิติ สำนักข่าวรอยเตอร์นะครับรายงานว่าการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ในบราซิลนะครับทุบสถิติรายวันในแง่จำนวนผู้ติดเชื้อและการเสียชีวิตแต่กระนั้น ข่าวว่าพวกเขาเตรียมแถลงกลับมาเปิดการสัญจรทางอากาศระหว่างประเทศต้อนรับนักท่องเที่ยวเร็วๆนี้นะครับชาวต่างชาติจากข้อมูลสาธารณสุขนะครับระบุว่าพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า หกหมื่นเก้าพันเจ็ดสิบสี่ คนและเสียชีวิต หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบห้า คนในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา ทำให้เวลานี้ชาติต่างๆนั้นมีผู้ติดเชื้อนะครับใน บราซิลนะครับปรากฏว่าเป็นอันดับสองของโลกเป็นรองจากสหรัฐอเมริกานะครับมีผู้ติดเชื้อสะสมกว่า สองจุดห้า ล้านคนเสียชีวิต เก้าหมื่น หนึ่งร้อยสามสิบแปด รายนะครับเข้าใกล้หลักชัยอันน่าเศร้า หนึ่งแสน ศพทุกขณะ นะครับนี่ก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้ผู้ติดเชื้อก็เกือบ สิบเจ็ด ล้านแล้วนะครับ ในขณะที่ยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในสหรัฐอเมริกาพุ่งที่ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับหกสิบแปด ราย นะครับเฉพาะคนเสียชีวิตนะครับเฉลี่ยนาทีละ หนึ่ง ศพ ประธานสภาผู้แทนราษฎรบังคับให้สสตอนนี้ก็สวมหน้ากากเข้าประชุมสภา สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าชาวอเมริกันเสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า นะครับเฉลี่ยหนึ่งราย นาทีละหนึ่งรายนะครับขณะที่ประธานสภาผู้แทนราษฎรออกกฎหมายบังคับให้สสทุกคนต้องสวมหน้ากากเข้า สภาป้องกันการแพร่ระบาด สหรัฐก็มีการเสียชีวิตรายวันจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบแปด รายนะครับซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขสูงสุดนับตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนะครับมีผู้เสียชีวิตอยู่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ศพนะครับ จากการรวบรวมข้อมูลของรอยเตอร์ขณะที่ตัวเลขผู้เสียชีวิตสะสมในสหรัฐอเมริกาขณะนี้มากกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น คน อัตราการเสียชีวิตของโควิด สิบเก้า ในอเมริกาพุ่งสูงสุดในรอบ สอง เดือน โดยในช่วง สิบเอ็ด วันที่ผ่านมามีคนตายมากถึง หนึ่งหมื่น คน ยอดผู้ติดเชื้อใหม่ที่เพิ่มสูงขึ้นในรัฐ แอริโซนา แคลิฟอร์เนีย ฟลอริดา เท็กซัส ในเดือนนี้จะส่งผลทำให้โรงพยาบาลต่างๆเต็มไปด้วยผู้ป่วย และทำให้ผู้ว่าหลายรัฐตัดสินใจแตะเบรกระงับการเปิดเศรษฐกิจเอาไว้ก่อน หลังจากที่เคยใช้มาตรการการล็อกดาวน์ในช่วงเดือนมีนาคมถึงเดือนเมษายนนะครับเพื่อควบคุมการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ยังคงหนักมากไม่ใช่หนักธรรมดา ประเด็นที่น่าสนใจและน่าจะเป็นไฮไลท์อีกส่วนหนึ่งที่น่าสนใจปรากฏว่าแกนนำผู้ชุมนุมในฮ่องกง ตำรวจก็ทำการบุกจับกุมเป็นที่เรียบร้อยอาจารย์ถูกไล่ออกจากมหาวิทยาลัย นะครับตำรวจฮ่องกงมีการจับนักศึกษาสี่คนนะครับละเมิดกฎหมายความมั่นคง สำนักข่าวรอยเตอร์นะครับรายงานว่าตำรวจฮ่องกงทำการจับกุมนักศึกษาสี่คนที่อายุตั้งแต่ สิบหก ถึง ยี่สิบเอ็ด ปี ฐานละเมิดความมั่นคงแห่งชาติฉบับใหม่ซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกที่มีการจับกุม ผู้ชุมนุมประท้วงนับตั้งแต่กฎหมายมีผลบังคับใช้นะครับหนึ่งเดือนก่อน นะครับในการแถลงข่าวช่วงก่อนเที่ยงคืนนะครับโฆษกตำรวจระบุว่าเป็นชายสามคนและหญิงหนึ่งคนล้วนแต่เป็นนักศึกษา ต้องสงสัยว่ามีส่วนร่วมเกี่ยวข้องกับกลุ่มเคลื่อนไหวและปลุกระดมผ่านโซเชียลมีเดียนะครับ ให้ล้มล้างอำนาจการปกครองของรัฐและแบ่งแยกประเทศฮ่องกงนะครับตำรวจบอกว่าเราจับกุมเขาในข้อหาพยายามล้มล้างการปกครองและยุยงให้เกิดการปั่นป่วนแบ่งแยกดินแดน หลีกวนหัวนะครับ ผู้กำกับตำรวจสำนักงานตำรวจความมั่นคงแห่งชาติจีนนะครับในฮ่องกงระบุพวกเขาหวังที่จะผนึกกำลังกลุ่มอิสระต่างๆในฮ่องกงเพื่อสนับสนุนการแบ่งแยกฮ่องกงเป็นเอกราชตำรวจได้ยึดโทรศัพท์มือถือนะครับยึดคอมพิวเตอร์และเอกสารต่างๆนะครับไว้เป็นของกลาง <coughs> ระหว่างการจับกลุ่มนักศึกษากลุ่มนี้ นะครับจีนยังถือว่าเป็นเกาะดินแดนส่วนหนึ่งที่ไม่อาจจะถูกแบ่งแยกดังนั้นการเรียกร้องเอกราชจึงเป็นสิ่งที่ผู้นำพรรคคอมมิวนิสต์นะครับจีนไม่มีวันยอมนะครับ รัฐบาลปักกิ่งเริ่มบังคับใช้กฎหมายความมั่นคงบนเกาะศูนย์กลางทางการเงินที่มีเสรีภาพสูงสุดในประเทศหลังเที่ยงคืนของวันที่สามสิบมิถุนายนเป็นต้นมานะครับโดยกำหนดโทษจำคุกสูงสุดนะครับตลอดชีวิตสำหรับผู้ที่พยายามแบ่งแยกดินแดนล้มล้างการปกครองก่อการร้ายและสมคบคิดต่างชาติ นักเคลื่อนไหวเรียกร้องประชาธิปไตยในฮ่องกงต่างพากันปิดหรือเปลี่ยนชื่อบัญชีสื่อสังคมออนไลน์จะถูกก่อนจะถูกกฎหมายความมั่นคงนะครับเริ่มมีผลบังคับใช้ ขณะที่ตำรวจระบุว่านักศึกษาทั้งสี่คนถูกจับไว้นะครับมีการโพสต์ข้อความเข้าข่าย ฝ่าฝืนกฎหมายในช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับองค์กรมี Human Rights Watch นะครับที่ได้รับการสนับสนุนจากฝั่งสหรัฐอเมริกาออกมาประณามการจับกุม นักศึกษากลุ่มนี้ ได้เรียกร้องให้รัฐบาลทั่วโลกประกาศคว่ำบาตรเฉพาะเจาะจงเจ้าที่ฮ่องกงและเจ้าที่มีส่วนบังคับใช้กฎหมายด้านความมั่นคงนะครับซึ่งก่อนหน้านี้สหรัฐอเมริกาทำไปแล้วนะครับ นะครับการนำกฎหมาย โหดเช่นนี้มาใช้แสดงให้เห็นว่ามีวัตถุประสงค์ของพวกเขาคือต้องการปิดปากต่อต้านไม่ให้ก่อปกปกป้องนะครับความมั่นคงของชาติแต่อย่างใด ผู้อำนวยการ Human Rights Watch ประจำประเทศจีนซึ่งให้ให้การสนับสนุนการชุมนุมประท้วง การแบ่งแยกประเทศที่ฮ่องกงนั้นออกมาระบุเช่นนั้นชาติตะวันตกผู้นำธุรกิจองค์กร สิทธิมนุษยชนส่วนใหญ่มองว่าจดหมายฉบับนี้อาจจะกลายเป็นเครื่องมือปิดกั้นเสรีภาพของประชาชนบนเกาะฮ่องกงซึ่งเป็นกลายเป็น ศูนย์กลางทางการเงินที่สำคัญของโลกนะครับนี่ก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในเวลานี้ สำหรับภาพรวม <coughs> นะครับสถานการณ์ของโลก ในเชิงการสังเคราะห์ผมยังคือยืนยันเหมือนเดิมฮะว่า ตอนนี้ หลักที่เขากำลังเดินอยู่มหาอำนาจกำลังเดินอยู่ใช้หลักที่ชื่อว่าชาตินิยมโดยมีวาทกรรมที่ชื่อว่า American First หรืออเมริกันต้องมาก่อนเปิดสามยุทธการสงครามไวรัสสงครามทางการค้าและสงครามอาวุธเปิดแค่นี้เขาเดินแค่นี้ มุ่งโจมตีจีนเป็นสำคัญเพื่อหวังผลชนะการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา นะครับที่เหลือก็เห็นเป็นปรากฏการณ์พอทำอะไรจีนไม่ได้จีนคราวนี้ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงอดทนมามากถึงเวลาออกกฎหมายความมั่นคงแล้วกวาดล้าง นะครับเมื่อวานนี้ทำมีการมหาวิทยาลัยต่างๆมีการไล่ออกอาจารย์ที่เป็นแกนนำในการปลุกนิสิตนักศึกษา นะครับไล่ออกจากมหาวิทยาลัยและตอนนี้ก็เริ่มดำเนินคดีนะครับกับกลุ่มแกนนำก่อนหน้านี้อีก โจโชวองฮะแกนนำร่มเหลืองซึ่งเป็นผู้ต้องหา <coughs> ในคดีความมั่นคงนะครับในฮ่องกง ปรากฏว่าก็สละ ตำแหน่งการเป็นแกนนำร่มเหลืองและยุติ การเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปไตยของเขาซึ่งได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกาและฝั่งอังกฤษโดยเรียกตัวเองว่าเป็นฝ่ายประชาธิปไตย การกวาดล้างครั้งนี้อย่างที่ผมเคยเรียนไว้นะครับว่าสุดท้ายประธานาธิบดีสีจิ้นผิงต้องใช้ยุทธวิธีนี้หลักนี้เรียกว่าอะไรหลักนี้เรียกว่านิติรัฐนะครับคือปล่อยให้มีการก่อเหตุสร้างสถานการณ์ไปก่อนจนความชอบธรรมเกิดขึ้น เหตุการณ์ในประเทศที่เป็นหลักที่เคยเกิดขึ้นที่ไหนมาก่อนเกิดขึ้นในประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม การชุมนุมของกลุ่มคนเสื้อแดงหลักนี้จีนนำไปใช้นะฮะเรียกว่านิติรัฐพอเกิดเหตุขึ้นมาก็รอเวลาจนเกิดความชอบธรรมจากนั้นก็ใช้กฎหมายดำเนินการจากวันนั้นจนถึงวันนี้ฮ่องกงก็ใช้หลักคิดของไทย เป็นตัวแบบในการแก้ไขปัญหาทางการเมืองในฮ่องกงนั่นเอง นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
หากท้องฟ้าไม่มีแสงดาว หากภูเขาไม่มีต้นไม้ หากอาทิตย์ไม่มีพระจันทร์เคียงข้างกาย โลกใบนี้คงไม่สวยงาม ที่ฟ้านั้นดูสดใสสว่างเพราะฟ้ายังมีดวงดาว อาทิตย์ทรงโปรดสาดแสงพรางพราวค่ำคืนยังมีพระจันทร์ พระราชินีที่อยู่คู่ฟ้า มหาราชาของแผ่นดินไทยพระบารมีที่ควรคู่ใจทอแสงประกายงดงาม คู่กัน เมื่อท้องฟ้ายังมีแสงดาว เมื่อภูเขายังมีต้นไม้ เมื่ออาทิตย์ยังมีพระจันทร์เคียงคู่กาย โลกใบนี้ก็ยังสวยงาม ที่ฟ้านั้นดูสดใสสว่างเพราะฟ้ายังมีดวงดาว อาทิตย์ทรงโปรดสาดแสงพรางพราวค่ำคืนยังมีพระจันทร์ พระราชินีที่อยู่คู่ฟ้า มหาราชาของแผ่นดินไทยพระบารมีที่ควรคู่ใจทอแสงประกายงดงาม ที่ฟ้านั้นดูสดใสสว่างเพราะฟ้ายังมีดวงดาว อาทิตย์ทรงโปรดสาดแสงพรางพราวค่ำคืนยังมีพระจันทร์ พระราชินีที่อยู่คู่ฟ้า มหาราชาของแผ่นดินไทยพระบารมีที่ควรคู่ใจทอแสงประกายงดงาม คู่กัน